สวัสดีครับทุกคน
พบกับรายการ
พบกับรายการอะไรนะ
ดูหินเผื่อเราด้วย
พบกับรายการดูหินเผื่อเราด้วยนะครับ สาระดีๆสำหรับน้องๆที่สนใจเรียนธรณีเนาะก็วันนี้เรามาอยู่กันที่ EP 2 นะครับ บริเวณเหมืองโดโลไมต์จังหวัดกาญจนบุรี เย้ มือวะ <laughs> ต้องมีเอ็กซ์ต้านะวันหลังเราต้องมีเอ็กซ์ต้านะ วันนี้เราอยู่กับนักธรณีวิทยาประจำเหมืองแร่โดโลไมต์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็คือพี่เต็นเนาะธัรณีมชรุ่น
คร บ
51 นะครับ วันนี้ก็พี่เต็นก็จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่า การเรียนธรณีแล้วก็มาทำอาชีพเกี่ยวกับธรณีหน้าเหมืองเนี่ยแบบมีข้อดีหรือว่าข้อเด่นหรือว่ามีจุดน่าสนใจยังไงบ้างเนาะให้
เริ่มตั้งแต่ทำไมถึงเลือกเรียนธรณี
ทำไมถึงเรียกเรียนธรณีครับพี่เต็น
เอา ตามตรงไหมครับ
อ่า
เอาตามตรงเลยฮะ
ตามตรงเลยคือตอนอยู่ม .6 เนี่ยอยู่มาตลอดชีวิตจนถึงม .6 เนี่ยคือไม่รู้เลยนะครับว่ามันมีสาขาธรณีวิทยา
อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งเขามีการแนะแนว
อืม
นะครับจากของโรงเรียนนะครับ
ครับ
มาแนะนำเกี่ยวกับสาขาที่แบบน่าสนใจอะไรประมาณนี้ ก็มีสาขาหนึ่งที่แบบมันแบบเขาแนะนำมาก็เป็นเกี่ยวกับธรณีวิทยา
ครับ
นะครับตอนนั้นเอาตรงก็คือสนใจเรื่องแบบเงินเดือน
อืมก็คือแบบเงินเดือนสูงแบบคนนี้เนี่ยเงินสูง
เนาะ ใช่เพราะว่าไปทำงานเกี่ยวกับเจาะน้ำมันอะไรพวกนี้
อืม
นะครับก็แบบก็น่าสนใจดีนะครับตอนนั้นก็เลยเลือกสาขานี้
ครับ
นะครับ
อืม
ตอนแรกก็เลือกหลายที่ด้วยกันนะครับมีมอเกษตรมหิดลมช
อืม
แต่สุดท้ายก็ติดที่มช
โอ
นะครับ
้
อืมอืม
ก็คือ ก็คือเลือกเรียนเพราะว่าสนใจเกี่ยวกับ
ใช่น้ำมันอะไรพวกนี้ใช่
ธรณีวิทยาแล้วก็แบบเป็นสาขาใหม่เนาะตอนนั้นก็แบบกำลังบูมเลยเรื่องน้ำมันอะไรเงี้ยครับก็เลยสนใจเลือกเรียนธรณีวิทยาอืม
ใช่ครับ ใช่ ใช่แต่ว่าพอเข้ามาจริงๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหินแร่ต่างๆ
อืม
นะครับ หลังจากจบออกมาก็เลยมาสนใจเกี่ยวกับด้านเหมืองแร่เป็นหลักนะครับ
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยหนึ่งการสำรวจการนำมาใช้ประโยชน์การประยุกต์อะไรพวกนี้น่าจะหลากหลายกว่า
ครับ อืม
ครอบคลุมนะครับ อีกอย่างก็คือแบบเหมือนแบบเป็นประสบการณ์ใหม่ของเรานะครับในสายงานธรณีเกี่ยวกับเหมืองแร่พวกนี้นะฮะ
แล้ว อืมแล้วพี่เต็น พอเรียนจบแล้วก็ ทำงานเลยไหมครับหรือว่าช่วงนั้น
เอ่ อ
ทำอะไรก่อนที่จะมาทำเหมืองที่นี่ไหมครับ
หลังจากจบปุ๊บก็ไปอยู่บริษัทสำรวจน้ำบาดาลก่อนนะครับเป็นการ
อืม
สำรวจทางธรณีฟิสิกส์
อืม
นะครับเกี่ยวกับการทำแผนที่น้ำบาดาลใต้ดินเป็นการใช้
ครับ
วิธีสำรวจแบบ resistivity
อืม
นะครับก็ดูยิงไฟฟ้าลงไปข้างล่างแล้วก็ดูกราฟออกมาว่าจุดไหนมีน้ำจุดไหนความลึกอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ
ก็คือดู geophysics
ใช่
ใช่ไหมที่ศึกษา geophysics
หลังจากนั้นก็จริงๆก็สมัครงานเกี่ยวกับเหมืองแร่ทิ้งไว้หลายที่มาก
อืม
นะครับจนที่นี่เรียกก็ได้มาทำงานที่นี่ก็ถือว่าโอเค นะครับ
อืม อ๋อแล้วอยากให้พี่เต้นแบบเล่าประสบการณ์หน่อยครับว่าแบบ สำหรับหน้าเมืองอย่างเงี้ย
อืม
สำหรับอย่างเงี้ยมันจะมีข้อแบบผู้หญิงได้ไหม
อืม
ผู้ชายได้ไหมทำไมต้องแบบส่วนใหญ่แบบงานโทนีจะเป็นแบบผู้ชายหนักๆอะไรอย่างเงี้ยครับแบบให้พี่เต้นแบบว่าแบบ ชี้นำหรือว่าแนะแนวให้น้องๆสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับหน้าเหมืองอะไรเงี้ยครับว่ามีข้อจำกัดไหมอะไรเงี้ย
ก็จริงๆก็จริงๆงานธรณีวิทยาเราก็ไม่ได้จำกัดนะครับว่าจะต้องเป็นผู้ชายอย่างเดียว
อืม
นะครับอย่างน้องผู้หญิงบางคนหรือว่าผู้หญิงเนี่ยก็สามารถเข้ามาเรียนได้อย่างรุ่นผมเนี่ย
อืม
ผู้ชาย20คน ผู้หญิง40คน
โอ้โห
นะครับก็ครึ่งๆเลยเวลาออก field อย่างเงี้ยเหมือนผู้หญิงดูแลผู้ชายซะส่วนใหญ่
<laughs>
นะครับ
ผู้หญิงแกร่ง
ผู้หญิงแกร่งนะฮะสายธรณีแต่สวยๆก็มีเยอะนะฮะคืออยู่ที่ความชอบนะครับไม่จำเป็นว่าแบบเหมือนจะต้องเป็นผู้ชายอย่างเดียว
อืม ครับ อืม
ถ้าใจรักเกี่ยวกับงานธรรมชาติงานสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้นะครับก็มาเลือกเรียนได้นะครับธรณีวิทยาสามารถไปได้หลากหลายเนาะ
อืม อืมใช่
ตั้งแต่ในทะเล จนถึงบนฟ้า นะครับอีกหน่อยก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับธรณีวิทยาทางด้านอวกาศเนาะเป็นการสำรวจนอกโลก
อืม เออนอกโลก
เลย
ใช่
แบบไปเก็บหินดวงจันทร์เนาะก็ต้องมีนักธรณีไปนัก geologist ในหนังหลายๆเรื่องอะไรอย่าง
ใช่ ครับ ใช่
นี่ถามเกี่ยวกับประสบการณ์
เงี้ยครับ
field ที่ประทับใจดีกว่าค่ะตอนเรียน
field ประทับใจก็จะเป็น
เออเข้าใจ
ทางมชเขาจะเรียกว่า field 300เป็น Regional Field
อืมอืมอืม
นะครับก็คือ จะเป็นการออกภาคสนามเพื่อดูหินทั่วประเทศตั้งแต่เหนือใต้ออกตก
ครับ อืม
นะครับก็ระยะเวลาประมาณก็ประมาณระยะเวลาก็ประมาณ15วัน นะครับก็จะออกตั้งแต่เชียงใหม่แล้วก็วนมาภาคกลางไปภาคอีสานตะวันออก ภาคใต้ภาคตะวันตกนะครับแล้วก็วนกลับไปที่เชียงใหม่นะครับก็ได้ดูหิน
อืม
ครบเกือบทุกหมวดหมู่ในประเทศไทยนะครับที่ได้ไปดู
ใช่แบบเราได้ไปเห็นหินแบบทุกที่เลยประเทศไทยแล้วแบบโอ้โหน่าสนใจ
ใช่
ตอนปีสองป่ะคะ
มากแบบ
ตอนปีสองขึ้นปีสามใช่ครับ
ขึ้นปีสาม
อืมก็แบบเป็น
เป็น Regional Field
feel ที่แบบเออผมก็ชอบนะครับ feel เป็นแบบ
เออ
ได้เหมือนไปเที่ยวด้วยได้ไปแบบ
ใช่
ไปเรียนรู้ด้วยได้ไปเที่ยวด้วยแบบโอ้โหเพื่อนดูแลกัน
เป็น field ที่สนุกนะครับได้อยู่กับเพื่อนตลอด15วัน16วันประมาณเนี้ยฮะ
ใช่แบบชุดนี้เอาไปทีแบบ
ใช่
เจ็ดแปดตัวผัดกันซักผัดกันโอ้โหถือว่า <laughs> บุกบันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับเอออยากจะฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังคิดว่าจะเลือกเรียนธรณีวิทยาแล้วก็หรือว่าสนใจเกี่ยวกับงานสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับมีอะไรที่จะอยากจะบอกน้องๆม.6 หรือว่าน้องๆที่กำลังจะตัดสินใจที่จะเลือกเรียนธรณีวิทยาให้เป็นแนวทางในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับให้พี่เตนช่วยฝากหน่อยครับ
ก็สำหรับงานธรณีวิทยานะครับมัน เป็นสาขาวิชานะครับที่เรียนรู้เกี่ยวกับหิน โลกส่วนประกอบต่างๆพวกนี้นะครับถ้าน้องๆสนใจด้านนี้ก็แนะนำให้มาเรียนนะครับการทำงานในอนาคตก็สามารถไปได้หลากหลายนะครับทั้งงานเอกชน
ครับ
ราชการหรือว่างานส่วนตัวก็ได้นะครับมีหลากหลายทั้งวิศวกรรมธรณี
อืม อืม
วิศวกรรมเหมืองแร่
ครับ
ธรณีเหมืองแร่
อืม
นะครับหรือว่างานอุทกธรณีวิทยา งานธรณีวิทยาชายฝั่งก็มีสำหรับคนที่ชอบทะเล
อืม อืม
นะครับ
ก็แบบแทรกซึมไปในทุกๆงานเลยก็
สำรวจ ใช่ไปทุกที่ ครับ
ยังไงก็ลองน้องๆก็ลองตัดสินใจดูเนาะวันนี้
อืม
ต้องถามใจตัวเองนะคะ
เราแบบ ใช่เรา
ว่า ชอบไหม
มาแบบ ถามกับคนที่ทำงานจริงหน้างานจริงนะครับก็ถืออาจจะเป็นแนวทางให้กับน้องๆไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับวันนี้ครับผม
ครับ
เป็นตัวแทนเนาะก็ขอบคุณพี่เต้นมาก
คร
ขอบคุณมาก
นะครับ
ับ
ค่ะ
ที่แบบว่าแนะนำธรณีวิทยาของเหมืองโดโลไมต์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับรวมถึงวิธีการผลิตเนาะแล้วก็ พาเราไปเยี่ยมชมโอ้โหแดดร้อนมากแต่ว่าพี่เต้นก็แบบไม่บ่นเลยอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหสุดยอดมากมือหนึ่งเลย
อันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ
<laughs> ไม่ร้อนเท่าไหร่นะไม่ร้อนเท่าไหร่ครับสำหรับวันนี้ก็
ไม่ร้อนเท่าไหร่
ผมอาจารย์ปุ๊กแล้วก็พี่เต้นวันนี้ขอลาน้องๆทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้า EP หน้าจะพาไปถามพี่ๆนักธรณีในวงการไหนหรือว่าในสาขาไหนเนี่ยจะฝากติดตามกันต่อไปแล้วกันเนาะก็สำหรับวันนี้ผมกีตาร์ครับแล้วก็อาจารย์ปุ๊ก เนาะก็ไปก่อน สวัสดีครับ